มากกันดีๆรีเพื่อนด้วยเขาเยอะมาก
ลงอีกได้ไหมโย
เขาเยอะมากเขาเยอะมากรีเพื่อนเยอะ
ชุบอยู่ชุบอยู่
รีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเลยอย่ายิงให้
พี่อะไร
เอาไปไปดิ
หน่อยกันหน่อย ไหว
ไปเลยครับ
โว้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 
เฮ้ยมันชุบข้างรถเห็นป่ะ
อุ้มออกมันชุบข้างรถแท็กอุ้มคอมาอุ้มออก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 มา
มันชุบข้างรถแท็กเห็นป่ะ
แต่ก็ตบหมดไอ้เหี้ยจิปเปอร์จ่ายได้ตบผมล่วงไอ้เหี้ย
แป๊มขึ้นมาแป๊มขึ้นมาแป๊ม
ทีสองทีขึ้น
อ้าวโลกไอ้หนูนี่โลกไอ้หนูนี่โลก
พี่อุ้มผมแล้วพี่อุ้มผมแล้ว
พี่อะไรพี่อะไรสัตว์
พี่อุ้มผมทีนึงพี่พี่อะไรอุ้มผมทีนึงพี่อุ้มผมทีนึง
standby ที่รถไว้เผื่อมันเคลื่อนไงผมดูข้างบนไว้
โอเคตึกไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ไงมันวิ่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวแอบก่อนดิมันเห็นแอบก่อนแอบก่อน ไอ้เหี้ยอยู่ที่อุ้ยคิมอย่าเดินไปเดินมาดิสัตว์ นี่มันลงได้กี่ทางวะ มันเดินไปเดินมาไอ้เหี้ย
อย่าเดินอย่าเดิน
คิมลงมายังวะเนี่ย เขาไม่ลงมา
มันเขา500 โลอ่ะมันเขาขึ้นไปอ่ะ
เย้ที่กูโผล่ไปถ่ายมันจะเห็นไหมวะ เฮ้ยมันขึ้นรถมันขึ้นรถ อุ้ยสูงสูงไอ้คิมมันขึ้นรถคิมมันขึ้นรถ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  มันขึ้นรถไปแล้ว
มันไปทางไหนอ่ะลงหรือขึ้น
ดูดิดูดิดูดิ นี่
หมดยัง
ไม่ชัวร์ ตามเลยตามเลยไปเอาไอ้เหี้ยไปไหนล่ะ เหี้ยหลุดเลย
ขวาสุดก็แย่แล้ว
กิมเอ้ยพูโตมันออกมาแล้ว
ว่าไงพี่
มันไปทางคาสิโนอ่ะ
ใช่ปะ
เขาพักแล้วมั้งเขาพักแล้วมั้ง
เอาดีเอาไม่ได้แล้วเหรอไม่ถึงเรากับเขานะ
ในวอลบอกว่าเลิกแล้วผมก็เลยลงสวิตช์เลย
อ้าว โอเคโอเคโอเค
ไปก่อน
ไปแบบไปบ้านไปเพราะเห็นพูโตบอกพักแล้ว อ้าวพูโตบอกตามไปก่อนคืออะไรเนี่ยแล้วหลุดละ มันน่าจะเก็บ500โลแลนด์เนี่ยแหละไอ้คลิป ไปดูก็ได้เผื่อเจอ
นั่นไง
ไหน เออใช่ ไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แปลว่าเข้ามา
มันอยู่ตรงนั้นน่ะตรงขับอ่ะคิมไปตรงขับดิ ขับที่เดินไม่เห็นอยู่อ่ะ ติดเหี้ยอะไรวะ
อ่ะ
ปืนใครอ่ะ
เฮ้ยใช่ปะใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่ดีใช่ดีใช่ดี
ไม่ใช่คร
ไม่ใช่
ใช่
ับ
ครับไม่ใช่
ดี
สรุปใช่ป่าวะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
บอแมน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 
ไม่ครับไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ครับพี่
กินไปก่อนไปก่อน
ใช่ใช่เจอเจอ
โอ้ยต้องเรียกเพื่อนด้วยเหรอ หรือว่ามันยังไม่รู้พี่ว่าเรารู้ สละรถแล้วเดินปะ เดินเข้าผับในประเทศอะโอ้ย
ไม่แน่ใจน่าจะอยู่ในผับเปล่าไม่รู้เมื่อกี้โดนไล่บัมอยู่อะ
ยังไงรถในผับไงรถในผับไงเห็น
อะไรนะพี่
เออในผับในผับเห็นไหมเห็นในผับ
ไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมทำเป็นไม่เห็น
แต่มันเฮดป่ะ
อะไรนะ
มันอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม
ตรงไหน
นี่เห็นรถบอลเลอร์นี่ไหม
เห็นนะรถเลวิสผมไปเช็คแล้ว
เอาเลวิสเหรอ
ใช่ใช่
เมื่อกี้เห็นแลนชมพูอ่ะเมื่อกี้โดนบัมอยู่ก็เลยแบบหนีออกมา
เฮ้ยพี่มันวิ่งเข้ามาในคอกม้านี่เราเห็นนะ
เขาไม่ตัวนั้นเก็บไปแล้วเพื่อนเก็บไปแล้ว
เอออาจจะอยู่ในคอกมาก็ได้ ฮะ
ตอนแรกเขาบอกว่าพักผ่อนเลยผมเลยถ่ายรูปลงทวิต เพื่อนก็มาตามเก็บตัวหลุดเขา
ตรงยังไงเนี่ยเล่นไม่เล่นอ่ะ
ตอนนี้ ไม่รู้วะน่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละ
เล่นไปพี่เราหาเลย
มันจะหายังไงอะ ไปเช็คบ้านในประเทศกันก็ได้ไหมดูดิ
ก็เนี่ยมัน
เข้ามาดูดิพี่เข้ามาดูดิ
แต่ที่เห็นนะเหมือนเขาวิ่งเข้าไปในคอกม้าเป็กดูเอายัง
ตอนนั้นเอาแล้วตัวผู้หญิงใช่ปะ
ใช่ตัวผู้หญิงอะคอกม้า
เอาแล้วถ้าเขาหลุดสายตาแล้วเขาตอมอเลยเราทำอะไรได้
อะไรนะครับท่านพี่
อุ้ย ให้รุ่นใหญ่เขาเล่นก่อน
มีตัวข้างใน
กูดูได้ปะ ไม่อยากดูปะ ก็มันวิ่งไปทางนี้ถูกปะล่ะ มันจะไปไหนได้วะ แล้วในข้างในก็ไม่มีใครในเนี้ย
พูดตัวบอกว่าผู้หญิงเอาไปแล้วนะตรงเนี้ย
เอ้าเอาไปตอนไหนวะ
เอาพี่ไม่ได้ฟังหรอเอาไปแล้วผู้หญิงอะ ขอโทษครับโทษครับ
เอาไงดีเนี่ย
เราก็ขับเล่นๆไปเรื่อยๆ คิมมี่รวมไหน แยกหายอยู่ตอนนี้
อยู่ดีไม่ว่าดีไงเอาเพื่อนนะ
คุณแน่ไอ้สัตว์มึง
ไอ้เหี้ยจะเอาเพื่อนไปไหนไอ้สัตว์ฮะจะเอาเพื่อนไปไหนไอ้เหี้ย
ใจเย็น
รอบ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 
เขาลงแล้วเขาลงแล้ว
เอาศพเข้ามาก่อนเอาศพเข้ามาก่อน
ไม่ต้องแบไม่ต้องแบ
เบดี้ลงอีกแล้ว ยิงทำไมอ่ะ
ไปเอาศพมาคนนึงเอาศพมาคนนึง
ไอ้มึงเอาถอยแล้วเข้าไป
แยกศพมาแยกศพมา
จะลบพี่ซอเราจะลบยกฝั่งหน่อยยกฝั่งหน่อยถอยเข้าไป
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ทิ้งรถคอยรถไป ไม่ได้อะไรก็รถเขารถขุดได้
เออไว้ในเพื่อนเอ็นโคเล่
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
ไอ้มา
อันหนึ่ง
เธอรถ
แฟมลงแฟมรถโอเค ขึ้นเลยแฟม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 นี่เลยแฟมนี่เลยแฟมนี่เรียบร้อย ดูดิดูดิดูดิไม่มึงฟัง
มีคอร์สพี่มีคอร์สอยู่
เอาแฟมไปด้วยเอาแฟมไปด้วย มึงดูดิมีอาวุธบ้านสองเคสอะ
มีสองคนมีสองคน
ก็ชักอยู่เนาะแล้วเคสที่เหลืออยู่ไหนเคสที่เหลืออยู่ไหน
แฟมมาคอร์ส
ใครมีเคสเอาลงมาให้หมดดิใครมีเคสลงให้หมด
ตัวไหนมันอุ้มน้อง
ใครมีเคสลงมาให้หมดดิ
นี่พี่ไอ้นี่อุ้มน้องนี่ไอ้หน้ากากไอ้หน้ากากพี่หน้ากาก
เอ้ยไอ้เพิร์ดแล้วมึงมีสองเคสดิเคสอยู่ที่ใคร
ไม่รู้
กำลังไปพูโต
เสียงจากน้ำมันขอลั่นลั่นขอลั่นลั่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์ใครหลุดรถวะอย่างเหี้ยเลย
ตายปะน่ะ
มีคนตกรถครับ
เจ็บอยู่พี่น่าจะแขนหัก
อันนึงอ่ะฟังนะเดี๋ยว G พูโตจะขึ้นนะถ้ากด G พูโตทุกคนนะเดี๋ยวกูจะให้พูโตกด G นะขับตามกูมาก่อนเราจังหวะ G พูโตขึ้นพอ G พูโตขึ้นปุ๊บกด G เลยมา
โอเคพี่ เดี๋ยวผมกดให้
นะครับนี่พี่พูเตอร์นะครับ
ใกล้จัด อุ้ยเต็มเลย
เล่นตรงกูโยนเล่นตรงกู เล่นตรงกูวนโน้ตตรงกูไว้อย่าเพิ่งลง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 
เพื่อนตก
เขาตกเขาตกลงมาลงมาลงมาลงเลยลงเลย
ไปไปให้หมด
ลงลง
เขาตกเขาตกเขาตกมึงวนอะไรเพื่อนตกอยู่เพื่อนตกเพื่อนตก
พี่เป็ก
ว้าว
ชนคนครับชนคนครับลูกพี่ ไอเอาตัวนี้เอาตัวนี้ดิเอาตัวนี้เอาตัวนี้ใกล้ๆกูเอาตัวกูดิใกล้ๆตัวคนที่อยู่ใกล้กูลงไปเล่นคนที่อยู่ใกล้กูลงไปเล่นลงไปเล่น คนที่อยู่ใกล้กูลงไปเล่น
ไม่หนีมึงต้อง
ไปเล่นข้างล่าง
เล่นเล่นเล่น กักศพเขาด้วยครับโย
อุ้ยเยอะว่ะสัตว์
เฮ้ย
กักศพเขาด้วยกักศพเขาด้วยเพื่อนเยอะหน้าเยอะหน้าหน้าเยอะหน่อยตาเอ็กซ์ตายิงให้เพื่อนดิ
ตัวลงไปเล่นข้างล่างอุ้ยโทษโทษ
มากกันดีๆรีเพื่อนด้วยเขาเยอะมาก
มึงลงอีกได้ไหมโย
เขาเยอะมากเขาเยอะมากรีเพื่อนเยอะ
อยู่ชุบอยู่
รีเพื่อนเยอะรีเพื่อนเลยอย่ายิงให้
พี่อะไรสัตว์เอาไปแม่ไปดิ
หน่อยกันหน่อย ไหว
ไปเลยครับ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมามา
โว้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 
เฮ้ยมันชุบข้างรถเห็นป่ะ
อุ้มออกมันชุบข้างรถแท็กอุ้มคอมาอุ้มออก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 มา
มันชุบข้างรถแท็กเห็นป่ะ
แต่ก็ตบหมดไอ้เหี้ยจิมเปิลจ่ายได้ตบล่วงไอ้เหี้ย
แป๊มขึ้นมาแป๊มขึ้นมาแป๊มแป๊ม
ทีสองทีขึ้น
อ้าวโลกไอ้หนูนี่โลกไอ้หนูนี่โลก
พี่อุ้มผมนะพี่อุ้มผมนะ
พี่อะไรพี่อะไรสัตว์
พี่อุ้มผมทีนึงพี่พี่เล็กอุ้มผมทีนึงพี่อุ้มผมทีนึง ทีนึงพี่
เดี๋ยวเร็วเอาเร็วเร็ว
ล้อมล้อมล้อมนี่เพื่อนนี่เพื่อน
โยมึงชูเพื่อนเขาเยอะกว่าโยมึงชูเพื่อน
โอ้ย
โง่ปากดีให้ได้ตลอดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปากดีๆมึงย่อยกู
มึงปากดีให้ได้ตลอดพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาคอมหน่อยเดี๋ยวมาคอมหน่อย ชมเล็ก
มึงติดต้นเหรอเหี้ย เก่งต้นเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวกูย้ำอย่าร้องนะไอ้เหี้ยเอาปะกูย้ำอย่าร้องไอ้สัตว์ไอ้สัตว์พูดมากกว่าพวกมึงไงไอ้เหี้ยพี่อะไรอ่ะพี่อะไรอ่ะ
ดีแล้วออกดีแล้วออกอุ้มศพเข้ามาอุ้มศพเข้ามาแล้ว กายยิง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 ให้
เดี๋ยวกูย้ำ
อุ้มศพเข้ามาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมาต่อขึ้นรถดิ
เชี่ยมันเยอะจังวะเย็ดเป็ด
ขึ้นมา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 
มีรถมีรถมีรถ
ไปพี่มาส่งมาส่งคนนึงนะเดี๋ยวส่งมาคนนึงนะ หาก่อนนะสั่งก่อนหาก่อน
ขึ้นอยู่ไหนขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไอ้เหี้ยไม่ไหวเลยหนี
เห็นคนไหมเนี่ย
เหี้ยละ แม่งอย่างเยอะเลยสัตว์
ให้ผมลงไปเคาะอาวุธหน่อย
เยอะไอ้สัตว์ <laughs> กูดูคนสองคน นักแชทว่าไงอ่ะ
รวมบ้านรวมบ้าน
จะไปรวมจริงเหรอวะกูสเกลด้วยอ่ะ เกมบอกดีตัวหมูแบบเป็นล้านเลย
ไปถ่ายให้ผมไปถ่ายดิผมส่งให้พี่เล
ถ่ายพี่อะไรไม่ต้องถ่าย ไหนปะ
มันมีสามเรายังไง
ไม่เยอะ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 พูโตเยอะเมื่อกี้วนผ่านเข้าไปแล้วเยอะชิบหายเลย มากกว่าสาม
กว่าปะ เอาไงอ่ะ
แต่มันไม่มีปืนหรอกมันใส่เราไม่ได้หรอก
บอกเพื่อนมานี่ดิที่อยู่บ้านอ่ะในดักแชทอะ
เหลือกี่คนนะพี่
ไม่รู้อ่ะ ดักแชทหน่อยดิ บอกหน่อยว่า
พี่กลุ่มใหญ่มีกี่คนพี่ พี่เลกลุ่มใหญ่มีกี่คน
ที่แปดขาวอ่ะ
เออซีแปดขาวน่าเล่นนะ
ที่แปดขาวคันท้ายพี่อยู่คนเดียวดูโตซ่อมรถอยู่
ไปดิ
ไปดิมันไม่มี
คิม
เฮ้ยแก๊ง เฮ้ยพี่ไอ้ขึ้นหนีก่อนดิ
อะไรหนู
ขึ้นหนีดิกูพิมพ์ครับเชี่ย
หลุดแน่
อุ้มไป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 เร็วๆอุ้มมา
อุ้ม
กูเกียร์ตัวหลุด
เฮ้ยเล่นว่ะ
ผมด้วยชิบหายละ แต่โรงพยาบาลพี่เอ้ยมีตัวโลกมีตัวโลกมีตัวโลก
เอาเพื่อนไปชุบด้วยโยโย่สวย
อันนี้นอกเขตนะครับหมอ
โอ้โหโง่ไอ้
เหี้ยโง่เลยแอคชิปหายเหี้ย
เอาเลยแพมน้องแพมน้องสวยน้อง
หิ้วไปเลยครับพี่หิ้วไปเลยครับพี่ มีเวลานะ
เมื่อกี้นอกเขตโรงพยาบาลนะครับคุณหมอไล่ดิสไม่ได้นะ
โชคดีนะครับผม ฮัลโหลคิมมารอรับข้างล่างเลยว่าน่าจะขึ้นไม่ได้ ฮัลโหลดีนะ ฮัลโหล รอรับข้างล่างเลยน่าจะขึ้นไม่ได้ รอชุบด้วย คิมเอาปะ คิม
เอา มันจอทางไหนอ่ะ ตายงำงำ
อ้าว ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ อุ้มกูมึงอุ้มกู ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไปดิไปดิ
ไหวไหมนะ ไหวไหมนะ
เล่นอยู่พี่เล่นอยู่เพื่อนเยอะไม่เป็นไร ได้มาเพิ่มสองพี่ได้เพิ่มสอง
เดี๋ยวเขาจะปีนไปปุ๊บเราจะโดนเขาอีโมไหมแบบในหัวเขาอะ
ตาย
เพื่อน
ไม่รู้บ้านมั้งผมอยู่กัน8 คน มันมีตัวหลุดอยู่นะ
เยอะไปเยอะเล่นสองพอเล่นสองพออย่าไปนัวกันมันจะตาย
สวยเบลลี่
นั่นไปเบลลี่สวยไหมอุ้มไปอุ้มไป
มีในโรงพยาบาลอีกปะมีในโรงพยาบาลปะพี่ดิโอ
มีเคสหนึ่งไอ้เคสที่กูคืนศพไป
ว้าย
ถ้าไม่ไหวก็นั่นแล้วนะ
แพมเอาด้วยแพมไปแพมสักจิตนึงแพมสักจิตนึงแพม สวย
พี่เอารถออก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 
พี่เบิร์ดผมเองพี่
โอเคน้องพี่ขอโทษพี่อินไปหน่อย
เอาบูท
แพมสักจึ๊กแพมสักจึ๊กแพม
แพมสักจึ๊กแพมเร็ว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 
หลามแดงไม่มีเลยเหรอพลิกได้ไหมนะ
แพมสักหน่อยแพม
มีไม้แดงอยู่นะให้ควักไหมล่ะ
ไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
เหมือนเดิม
ไม่ได้แพมนั่งอะ
โอโจด้วย
วิ่งหนีศพกันหมดเลย
ตอนนี้กูกำลังจะเลี้ยวเข้าไปตู้ฟ้าละ มันโซนไหนของตู้ฟ้าวะหน้าหลังซ้ายขวา หลังสุดนั่นใครอ่ะหลังสุดนั่นใครอ่ะ ถอยหน่อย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 ทำไมคนละน้อยจังวะถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยหน่อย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 เดี๋ยวเลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวานี่ มาตามมาทีนี้ตามมาอย่าให้หลุดนะเตรียมกดจีพูโตนะเตรียมกดจีพูโตนะ
ได้หมดแล้ว แล้วดีไม่ได้กระจอกหน้ากันอ่ะ
นี่ไงคลิปลำซัมเบ้อะไม่ได้
ลงพี่เพื่อน
จะไปไหนน้อง
จอ
เบอร์ว่าไงน้องเบอร์
ลงเล่นดิ
เลยลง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 เลย
เฮ้ยระเบิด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  โอ้โห
บึ้มบัมซัมเบ้มันจะเล่นเหี้ยอะไรเลย
บึ้มบัมซัมเบ้กันไปดันไป
ควายทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันจะหนีไปไหน
เฮ้ยมันไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย มันไปไหนหมดวะ
เราเอาเบียบลากได้ไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนึกว่าเยอะไอ้สัตว์มาตั้งเยอะ
โอ้ยผมว่าไอ้คันนี้แหละ
ไอ้เหี้ย เอาไปคันได้สัตว์
อะไรเนี่ยไม่มีแค่นี้เนี่ย
เอาเพื่อนไปไหน
ดีแค่รอบแรกเหรอวะดีแค่รอบแรกเหรอ
ตาเทียมไม่เอาพี่
มีอาวุธป่ะพี่ตัว
ตาเทียมไม่เอาพี่ตาเทียมไม่เอาพี่
ยาวๆไอ้สัตว์
มึงแผ่วเหรอวะมึงแผ่วเหรอมึงแผ่วเหรอมึงแผ่วเหรอ
เจอพี่กูแน่เจอพี่กูแน่
มึงแผ่วเหรอวะเฮ้ยมึงแผ่วเหรอ
เจอพี่กูยาวแน่
ไปตามไปเขา
เติ้ลน้องเติ้ลอยู่ไหนน้อง
เย็นครับพี่ชาย
คิมคิมมาคิมคิมเร็ว
เก็บตัวหลุด
เออ
ไปดีไปดีไปดีเร็วๆ
ตามเก็บตัวหลุดมันให้หมดไปคาตีนไว้ก่อนอย่าเพิ่งห่อนะ
แล้วเติ้ลอยู่ไหน
แล้วหนูขึ้นมาทำไมไปคาดิดบิบูศพเนี่ย
ข้างหน้า ข้างหน้าอย่าชนเพื่อนนี่คิมคิมเอาไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปได้ไม่ใช่หรอ
ไอ้คิมไปไหนอ่ะคิมไปเร็วเร็ว มีกดเคสมีกด
อยู่ตั้งเยอะทำไมเก็บมันได้แค่นี้เองอ่ะ พี่ไม่รัก อยู่กับบอสชานี้ไม่ค่อยรักษาชีวิต
พี่ถือศพแทนผมหน่อย
ไม่เอาหนักไม่อยากถือ
แบบโอ้โห
ศพหนักคนเนี้ย
ไม่หนักคนนี้เบาถือให้หน่อยเร็ว
ดูได้ไง
ถืออยู่เนี่ย ถือให้ก่อนถือให้ก่อน
ตอนนี้นะ
ตอนนี้ ปล้นยังไม่รู้นะ
อย่าไปปล้นเลเบลก็ได้
ผมไม่ลงรถนะผมอยู่ในรถรวมตู้หมูรวมตู้หมู ถุงห่อผมหมดแล้วนะ
มี
<laughs>
เช็คดีๆนะเช็คดีๆนะ
อยากไปซ่อนนั้นเลยไง
เอาไปซ่อนเอาไปซ่อน
ไม่คือกูจะให้กลุ่มใหญ่มันเยอะไปเพราะมันต้องอุ้มหนึ่งคันหนึ่งคนเท่านั้น
เดี๋ยวกูขอเอาไปซ่อนเองคนเนี้ย
ไอ้แม่มึงมากับกูเดี๋ยวส่งไปทิ้งกับกลุ่มใหญ่
ครับ
เอาไอ้นี่
เบาพี่เบาเบา
เหรอ
ทำทรงบอกว่ายาวๆไอ้เหี้ยยังบอกว่าเก็บของไปเล่นบ้านอยู่เลยดูกูตบปาก
ศพไหน
เดี๋ยวก็
ศพไหนศพไหนไม่มีอาวุธไป
เพื่อนเขาต้องเล่นบ้านแต่ว่าเขามีบ้านใช่ปะ
ศพไหน
เนี่ยไปซ่อนกันดีกว่าไปซ่อนกันดีกว่า
ไอ้ที่ตอนนี้พวกนั้นเป็นจมูกยาวเว้ยตบแม่งเหรอ
เอา
อยากได้รถคันนี้
ไอ้เหี้ยรวมแก๊งแตกไอ้สัตว์
ไม่ไอ้เหี้ยที่ปาก
ไอ้ต้าพูดก่อนให้ต้าพูดก่อนฟังไอ้ต้าฟังไอ้ต้า
พอก่อน เราจะออกตอนไหนดีวะพี่ตามช่วยคิดหน่อยดิพี่ตาม
ไอ้เหี้ยอะไร
หมอมานะหมอมา
4 ทุ่มไหมพี่
มึงเอาศพบอกไปก่อนเดี๋ยวกูบอกนะเอาศพไปก่อนเอาศพไป
หมอมา
เอาศพไปเอาศพไป
หมอมาหมอมาเร็ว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 
เอาศพไปเอาศพไปเดี๋ยวบอกเลยได้ชัดศพบอกเลย
ต้อง4 ทุ่มกำลังดีนะพี่ต้าพี่4 ทุ่มอ่ะ
ตั้ง 4 ทุ่ม 50ค่อยห่อ
ฮะ
ออกไปงั้นอ่ะเล่นเพื่อน ที่มึงกล่าวมันเอาเข้าโรงพยาบาลเลยปะเนี่ย ไม่มีเบลเลอร์ว่ะคนอื่นอุ้มได้ปะโคแกอุ้มปะกูไม่มี
ไม่เอาเพื่อนกูไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อุ้มเพื่อนไม่อยากอุ้ม
มีเบลเลอร์กูอุ้มไม่ไหวอ่ะ
อันนี้มีวุฒิปะ
มี
โอ้
พี่ฟิวอุ้มไหมไก่คิมอ่ะ ไอคิมอุ้มไหมถ้าอุ้มก็ต้องลงมาคนหนึ่งนะ
ยังไม่ว่างยังไม่ว่างยังไม่ว่าง
เอ้า
กูไม่อยากอุ้มหมายเหี้ย
ไอแนทมึงอุ้มไหม
พี่แดนไหนศพพี่อ่ะพี่แดนไหนศพพี่อยู่ไหน
อยู่ไอ้โน่งไงที่โน่เอาไป
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นใช่ปะ
ไอแนทมึงเอาอันนี้ไปนี้